สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส MBK เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ themoodshop.com เบอร์โทร 0656658297
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรสวัสดีครับแฟนๆสวัสดีครับทีมงานนะครับ
ครับแหมวันนี้ให้เป็นสายเปิดรายการเลย
ครับ
<laughs> นะครับเพราะว่าจริงๆอะล็อกคิวกันมายาวมาตั้งแต่2สัปดาห์ก่อนอาจารย์
ครับ
มันก็เลยแบบเอา2อ่ะโอเคปักหมุดไว้อ่ะ3ปักหมุดไว้ตอนนี้มันก็จะเหลือสายเปิดปกติจะให้อาจารย์เป็นสายที่2นี่แหละ นะครับสาย1สาย2ก็โอเคเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ
สบายดีนะอาจารย์นะ
ก็ช่วงนี้ก็สบายดีครับแล้วก็งานอาจจะยุ่งนิดนึงแต่ก็ยังพอมีเวลาที่จะ
อืม
ดูแลหลายๆท่านที่เข้ามาหาอยู่ช่วงนี้
แม่หลายๆคนเนี่ยทักมาหาผมบอกว่า ได้คุยกับอาจารย์เบญแล้วอาจารย์เบญอัธยาศัยดีคุยดีแนะนำดี เออ นะครับเขาบางทีก็ ปวดหัวเหมือนกันนะอาจารย์ <laughs> เพราะบางคนก็มาแบบไม่ค่อยปกติก็มีเนาะ
ก็เราก็เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้อะครับแต่บางท่านก็มาก็อาจจะแค่จับจุดไม่ได้ว่าต้องทำอะไรยังไงเราแค่เตือนสติเขาแล้วก็ให้แนวทางเขาไป
เออ อืม อืม แม่แต่พักหลังๆเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยโทรมาหาผมเยอะนะ <laughs> ผมไม่รู้จะบอกกล่าวยังไงถ้าขอประทานอภัย พระสงฆ์เนาะบางทีไม่ค่อยจะไม่รู้จะชี้แนะยังไงเลยนะครับนะท่านเป็นพระบางทีก็แบบจะพูดยังไงดีจะแนะนำยังไงดีนะเราเป็นฆราวาสนะอาจารย์นะ
ครับ
มาถึงเรื่องเล่าฮะอาจารย์ฮะ รถซ่อนผีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับอาจารย์เองหรือว่าเป็นคนที่ฝากเรื่องมาเล่าฮะ
เป็นเรื่องของลูกดวงเหมือนกันครับ
ได้เลย
ก็จะเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดออกมาซึ่งอันเนี้ยต้องตั้งใจฟังดีๆเนาะมันก็จะเป็นจักรวาลเรื่องผีที่ผูกพันมาจากเรื่องก่อนด้วยเหมือนกัน
อืม ได้ฮะ
แล้วก็เรื่องเนี้ยเนาะใครที่กำลังขับรถอยู่ไลฟ์กำลังฟัง Live สดอยู่ก็ตั้งสติดีๆนะครับพยายามขับรถมีสตินิดนึงอาจจะเสียวสันหลังหน่อย
อืมอืม
นะก็เรื่องเนี้ยครับผม รถซ่อนผีเนี่ย มันเกิดจากครอบครัวหนึ่งเนาะก็คือขอนามสมมุติชื่อคุณเชษฐ์กับคุณแพรนะครับผมครอบครัวเนี้ยก็มีด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกอะครับผมลูกก็เป็นลูกสาวนะครับ
อืม
ครอบครัวเนี้ยปกติเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะครับก็เปิดโรงงานเล็กๆในการทำพวกอาหารแพ็คแพคเกจจิ้งอาหารอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยด้วยที่ว่าคุณสามีก็ต้องใช้รถคุณภรรยาก็ต้องใช้รถใช่ไหมครับ
อืม
เออลูกก็ต้องไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับสลับหมุนเวียนกันไม่ทันคุณสามีก็ต้องไปทำงานไปหาลูกค้าคุณภรรยาก็ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนก็เลยตัดสินใจว่าเอาเงินกำไรจากทำธุรกิจส่วนก้อนหนึ่งอะเอามาซื้อรถดาวน์รถดีไหมเขาก็เลยอยากได้รถสักคันหนึ่งมา
อืม อืม
เอาไว้ช่วยกับ support ครอบครัวด้วยแล้วก็ทำงานด้วยสลับหมุนเวียนกันแต่ทีเนี้ยด้วยที่ว่าเออเขาอยากได้เป็นรถยุโรป
ครับ
เออ
อืม
เพื่อที่จะให้สถานะดูดีหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะก็แต่ว่า
อืม
ด้วยที่ว่ามันค่อนข้างราคาสูงเขาก็เลยมองว่าอย่างนั้นก็ลองดูเป็นมือสองไหมแบบมือสองดีๆที่สภาพดีๆใหม่ๆอยู่ซึ่งมันอาจจะราคาถูกกว่าล้านหนึ่งหรืออาจจะครึ่งล้านอะไรประมาณนี้อะครับ
เออ ครับ
เขาก็เลยไปดูรถที่เต็นท์รถแถวกาญจนาภิเษก ซึ่งมันก็เป็นแหล่งอยู่แล้วเนาะพี่เนตรตรงนั้นน่ะเขาก็เลยไปดูดูดูไปกับภรรยาเขาเขาก็ดูทุกเต็นท์เลยครับจนเต็นท์เนี้ยเป็นเต็นท์สุดท้ายแล้วที่มันจะสิ้นสุดถนนแล้วอะครับ
อืม อืม
เขาก็ไปเจอรถคันเนี้ยจอดอยู่ที่รุ่นรองท็อปแล้วไม่นานน่าจะ เก่ากว่ารุ่นที่ออกใหม่ประมาณ2 ปี3 ปีเอง
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเกิดเมื่อปี2565เนาะ
เอออาจารย์ไม่ต้องไปบอกชื่อเต็นท์เขานะ
อ่า
<chuckles> เออเออ
<laughs> ไม่บอกครับ
เออเออ
อ่าคือเขาก็เลยเออคุณภรรยาเห็นเขาก็ถูกชะตาเลยว่าชอบรถคันนี้ เท่าไหร่แล้วสเปครุ่นสีอะไรก็ดีหมดเนี้ยบหมดเลย แต่ก็ต้องมาเช็คก่อนว่ารถมีการชนหนักไหมมีเปลี่ยนอะไหล่อะไรไหมซึ่งเจ้าของเขาก็แฟร์ๆอะครับเขาก็บอกว่าเออรถอะเคยมีประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะ
อืม อ๋อเขาดีนะ
ชนหนัก
เออ
ใช่เขาบอกตรงๆว่า
เออ
รถเนี่ยมีชนหนักมาก่อนแต่ว่ามีการซ่อมการโป๊การทำอะไรทุกอย่างโดยศูนย์เบนซ์น่ะเรียบร้อยแล้ว
เออแสดงว่าศูนย์เขาดีมากเขาบอกอืมอืม
ใช่ใช่ครับคือรถอะรถใหม่มือเดียวด้วยแล้วก็
อืม
จอดอยู่เนี่ยมานานแล้วก็หลายปีแล้ว แล้วก็ไม่มีใครมารับเลย
อืม
ลดราคาแล้วอะไรก็แล้วก็ไม่มีใครรับไม่มีใครเอาแต่ก็มีคุณเนี่ยที่มาเห็นแล้วชอบ
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับคุยดีลราคากันนะคะพี่เนตร
ครับ
จากที่แรกที่เขาขายอ่ะเห็นเขาบอกว่าจากที่ประมาณล้านล้านสองล้านสามนะครับคุยไปคุยมาเจ้าของเลยกัดฟันลดเหลือแค่800,000
โอ้ลดเยอะนะ400,000น่ะอืม
ลดเยอะมากลดแบบลดแล้วก็มีแถมนั่นแถมนู่นเยอะแยะไปหมดจนแบบคือคุณสามีเขาก็ดีใจอะค่ะเขาก็เห่อรถยุโรปคันแรกของเขาเนาะ
อืม อืม
เขาก็เลยเออถอยขอแบบจ่ายเงินวางเงินวันนั้นเลยยังไม่ไปโอนเล่มโอนอะไรก็คือขอเอากลับวันนั้นเลยอะฮะ เอากลับมาปุ๊บยังไม่เอาเข้าบ้านครับ เอารถอะ ไปเข้าศูนย์
อืม
เคลือบพลาสติกเคลือบแก้วอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า ครับ
เราก็ต้องรอคิวเนาะประมาณ2 วันก็เลยเอารถทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าไม่อยากเอาเข้าบ้านที่เกียจขับไปขับมาเหอะรถใหม่
อืม
ก็เลยทิ้งไว้ จนวันที่เขาไปรับกลับอะค่ะพี่เนตร เจ้าของศูนย์อะเขาก็เลยมาถามคุณเชษฐ์ว่าคุณเชษฐ์รถคันนี้เอามาจากไหน เออคุณเชษฐ์ขับมานานหรือยัง
อืม
คือเขาก็เลิกลักเลิกลักแล้วคุณเชษฐ์ก็เพิ่งจะซื้อมาได้สองก็ซื้อมาวันที่เอาเข้ามานั่นแหละไม่ได้เพิ่งยังไม่ได้ขับไปถึงไหนเลยเพิ่งจะซื้อมาเนี่ย
อืม
วางเงินไปแล้วเป็นเงินรถมือสอง เขาบอกแล้วมีอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่ารถคันนี้บอกไม่มีหรอกครับแต่ผมว่ามันแปลกๆนะรถคันนี้อู้เดี๋ยวโอ้ยรถไม่แปลกหรอกแค่มันเคยชนหนักมาก่อน แล้ว คุณเชษฐ์ได้ถามเจ้าของศูนย์อู่ไหมว่า รถมีใครตายหรือเปล่า เท่านั้นแหละครับเขาก็เลย โทรไปถามที่เต็นท์ว่ารถมีคนเสียชีวิตไหม
เออ อืมอืม
ซึ่งคนที่รับสายก็ไม่ใช่เจ้าของครับแต่ว่าเป็นเหมือนพนักงานในนั้นเขาก็บอกรถไม่มีคนเสียชีวิตประวัติ ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออซึ่งเด็กเด็กเต็นท์มันก็บอกว่าไม่มีไม่มีอ่ะคุณเชษฐ์เขาก็บอกไม่มีหรอก เออ ซึ่งเจ้าของศูนย์เคลือบแก้วรถอะครับเขาก็เออไม่เป็นไรหรอกครับงั้นก็คงไม่มีอะไรมั้งเอออะไรประมาณนี้เขาก็เลยขับรถกลับเข้าบ้านเนาะ แต่ พอกลับเข้ามาในบ้านปุ๊บ หมาครับที่เขาเลี้ยงอยู่อ่ะ มันเห่ากรรโชกใส่รถแบบเห่าแบบหนัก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 ๆเลยอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งเขารู้ว่าหมาเนี่ยมันมีผิดปกติอะไรบางอย่างหรือมันตื่นรถใหม่หรือเปล่า
เออ
เออเขาก็ยังมองว่าเออหมามันอาจจะไม่คุ้นรถ
เออ
เออแต่พอลงรถมามันก็ยิ่งเห่าอะครับแต่มันไปเห่าอยู่ข้างประตูคนนั่งอีกข้างหนึ่ง
อืม
ซึ่งแกก็ไปเปิดดูแล้วหมามันก็หยุดเห่าแล้ววิ่งหางจุกตูดไปเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกซึ่งคุณเชษฐ์บอกเออติงต๊องมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยเข้าบ้านทีนี้ ภรรยาเขาก็ถามว่าเออเป็นไงบ้างแล้วกลับมากับใครเห็นนั่งรถมาด้วยอะไรประมาณนี้คุณเชษฐ์ว่าอามเล่นฉันปะเนี่ยฉันมาคนเดียวอย่ามาพูดอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะเมื่อกี้ก็เจอเจ้าของ
อืม
ไอ้ศูนย์ทำเคลือบสีเคลือบแก้วพูดอะไรแปลกๆแล้วไม่มีหรอกไม่มีคนตายรถคันนี้หรอกเชื่อเหอะ ภรรยาอ้าวก็ฉันเห็นอยู่มีผู้ชาย นั่งมาด้วยหรือฉันตาฝาด
อืม เออ
เขาก็เลยไปดู <chuckles> ดูเนี่ยเออมันมีจริงไหมหรืออะไรไหมหรือเป็นเงาคือมันก็ไม่มีฮะ
ครับ อืม
ภรรยาบอกอาจจะตาฝาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้นซึ่งการใช้รถคันนี้ครับก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งซึ่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นประมาณสักเดือนหนึ่งอะครับ
อืม
แต่พอเข้าเดือนที่สองเนี่ย ก็มีการสลับรถกันใช้แหละทีเนี้ยจากที่คุณเชษฐ์ใช้อยู่อะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาขอเอารถญี่ปุ่นของตัวเองอะเอามาใช้แทนดีกว่า
อืม
แล้วก็ให้ภรรยาใช้เพราะว่า
ครับ
รู้สึกว่ามันกินน้ำมัน
อืม
เออเพราะว่าเขาวิ่งข้างนอกบ่อยวิ่งหาต่างจังหวัดบ่อย
อืม
เขาก็เลยเอารถอันเนี้ยให้ภรรยาไปใช้รับลูกส่งลูกไปตลาดไปอะไรอย่างนี้ดีกว่า ภรรยาเขาก็มาใช้เขาก็ชอบรถคันนี้ครับเขาก็บอกว่าเออเวลานั่งแล้วมันรู้สึกอุ่นใจมันรู้สึกอบอุ่นดี
อืม
เออนั่งแล้วสบายแต่ว่า มันเกิดเรื่องขึ้นคือ เอาลูกไปส่งที่โรงเรียน แล้ว คุณครูถามว่า มีน้องชายมาด้วยเหรอคะ
อืม อืม
ซึ่งภรรยาก็งงว่าใครคะมาคนเดียวค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเปิดกระจกสวัสดีคุณครูอ่ะคุณครูบอกว่าคุณครูอ่ะเห็นผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวใส่กางเกงสแล็กสีเทาๆทำผมเนี้ยบๆหล่อๆเลยหน้าขาวๆ
อืม อืม
ซึ่งก็นึกว่าอาจจะเป็นน้องของคุณแพรหรือเปล่า
ครับ
ที่คุณแพรบอกว่าไม่ใช่ค่ะไม่มีค่ะมาคนเดียวเออ แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ไปไหนก็ตามอ่ะจะมีคนทักว่ามากับใครตลอดเลย
อืม
จะไปกินข้าวกับเพื่อนไปหาญาติไปอะไรอย่างเงี้ยเวลามาเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายนั่งข้างๆซึ่งคุณแพรก็ถามว่าผู้ชายคนหน้าตาเป็นยังไงก็บอกว่าเออเป็นคนที่หน้าตาผิวพรรณดูดีดูขาวดูผ่องดูเนี้ยบ
อืม
แพรก็เริ่มแบบเออเริ่มกังวลว่า รถมีอะไรหรือเปล่า นะฮะแต่ก็ยังฝืนใจขับอยู่แต่ด้วยที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยครับมันค่อนข้างที่จะ รุนแรงนิดนึงนะฮะ
อืมอืม
คือ คุณแพรเนี่ย แก ขับรถ ไปแทนคุณสามี ในแถวแถว พวกแถวแถวเส้นกำแพงแสนนะครับ
ครับ
นครปฐมเนาะ
อา
ซึ่งก็เหมือนกับไปหาลูกค้าแหละคุณสามีไม่สบายอยู่บ้านไปหาลูกค้าเอาตัวอย่างสินค้าให้ลูกค้าดู แต่ตอนเวลาขับกลับเนี่ยมันก็มืดแล้วก็ประมาณ สองทุ่ม สามทุ่มอะฮะ
อืม
ก็ขับรถมาคนเดียวเปลี่ยวๆแหละ แล้วเหมือนกับเหงามั้งเขาก็เลยแบบไปเปิดรายการผีฟัง
อืม
ทีเนี้ยพอเปิดรายการผีฟังอ่ะ ตัวแกก็รู้สึกรู้สึกกลัวมั่งรู้สึกตื่นบ้างอะไรประมาณนี้ตามนิสัยของคนที่เขาฟังรายการผีในรถเนาะ
อา ครับ
แต่ฟังไปฟังมาเพลินๆไปอะครับ หางตาแกอะแกบอกว่า แกเห็นมีคนนั่งอยู่ข้างๆ หันไปก็ไม่มี แต่พอรถติดไฟแดงอะครับทีเนี้ย
เออ
ก็ยังเห็นอยู่แต่พอพยายามจะหันกลับไปก็ไม่เห็นอีก แต่ เขาว่าเป็นผู้ชายนั่งอยู่หันข้างๆอยู่
อืม
แต่พอทีเนี้ยขับรถจะถึงบ้านแล้วอะครับ รถอะมันดับกลางทางครับ
อืม
รถดับรถดับแบบดับ แอร์ดับเลยฮะสตาร์ทไม่ติด แล้ว ไม่รู้ด้วยระบบอะไรนะครับรถอะมันล็อกหมดเลย
อืม
ล็อกหมดเลยแล้วเปิดรถไม่ได้
ครับ เออ
แอร์แต่ว่าแอร์ยังติดอยู่นะฮะ เปิดรถไม่ได้อะไรไม่ได้โทรหาสามีสามีบอกว่าลองดับเครื่องสตาร์ทใหม่อะก็ไม่ได้อีกแอร์ติดแต่เครื่องยนต์ไม่ติด
ครับ
แล้วทีเนี้ยยังไม่ได้วางสายนะครับ เขา สามีอะได้ยินเสียงคนโวยวายในรถเป็นเสียงผู้ชายโวยวายเขาก็เลยถามคุณแพรว่าคุณแพร
อืมอืม
อยู่ในรถคนเดียวหรือเปล่าหรืออยู่กับใคร ผมได้ยินเสียงคนโวยวายโหวกเวก ตะโกนร้องลั่นรถเลยเสียงผู้ชายที่ไหน แต่ไม่ได้อยู่กับใครอยู่คนเดียววิทยุก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอะไรเลย แล้วสายของคุณสามีก็ตัดไปเนี่ย แล้ววินาทีนั้นน่ะแพรรู้สึกว่า ข้างๆ ข้างๆแพรมีคนนั่งอยู่
อืม
แล้วก็มีเสียงร้อง ร้องแบบร้องเจ็บปวดอะครับพี่เนตรร้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยครับร้องแบบเจ็บ เจ็บผมเจ็บ
อืม
ผมทรมานผมเจ็บแล้วก็ร้องโอ๊ยโอ๊ยแบบโอดโอยเป็นเสียงผู้ชายร้องโอดโอยแบบทรมานนะ แล้วแพรเขาก็เลยแบบ หันไปมองครับ สิ่งที่แพรเห็นก็คือเป็นผู้ชาย
อืม
เลือดโซกเต็มตัวเลยค่ะ
โอ๊ย ครับ
แล้วก็นอนร้องทรมานอย่างที่บอก
อื้อฮือ
สติตอนนั้นคือสติสตังค์หลุดกรี๊ดออกมาลั่นรถแล้วก็เอาหน้าอัดกับพวงมาลัยอะครับแล้วก็ กรี๊ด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  แล้วหันไปดูอีกทีนึงก็หายไปแล้ว
อือฮึ
แล้วประตูเซ็นทรัลล็อกมันก็ปลดฮะ
ครับ
แกก็เลยออกไปข้างนอกแล้วก็โทรหาสามี แล้วก็บอกว่าอยู่เส้นเนี้ยมารับหน่อย ก็เลยต้องเอารถอีกคันหนึ่งมารับแล้วคันนี้จะเอากลับยังไงอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องสลับรถกันครับแพรก็เลยไปขับรถคันเดิมคันเก่าคุณสามีก็ขับคันนี้เข้าบ้านพอถึงบ้านปุ๊บแพรไม่ไงเลยอาบน้ำนอนเลยแล้วก็ตื่นมาก็ มีอาการเหมือนคนเป็นไข้หัวโกรนนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็พอได้สติก็มาเล่าให้สามีฟังว่าเขาเห็นแบบนี้จริงๆมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีคนเห็นแบบนี้บ่อย
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ ลูกสาวเขาอ่ะ ก็เดินมาบอกว่า คุณพ่อคุณแม่พูดจริงๆค่ะ
โอ้ย
หนูอ่ะ เห็นพี่ผู้ชายคนเนี้ย
อื้อฮือ
ในรถ
โอ๊ยขนลุกเออๆๆ
บ่อยมาก เด็กประมาณ5 ขวบ6 ขวบเองครับพี่เนตเด็กมันไม่โกหกค่ะ
เออ ครับ
บอกหนูเห็นบ่อยมากครับพี่เขาชอบยิ้มให้หนูค่ะ
ครับ
ทีนี้คุณสามีบอกเขาก็ไม่เชื่อบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีผีเธอฟังรายการผีจนเพี้ยนหรือเปล่าหรือเธอดูหนังผีมากแล้วก็ไปขับหรือเหนื่อยหรืออะไร
อืม
แล้ว มันอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ของรถก็ได้ก็เลยเอารถไปให้ช่างดูช่างก็ดูแล้วก็บอกปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเสียหาย เซ็ตระบบใหม่เสียตังค์แล้วอะไรแล้วจบไม่มีอะไรเลยฮะก็ยังไม่เชื่อว่าอันเนี้ยมีผีจริงๆ
อืม
คุณแพรก็เลยบอกว่าเขาไม่สบายใจที่ได้ขับรถคันนี้และเขาขอเอารถคันนี้ให้สามีไปขับ
ครับ
แล้วก็กลับมาขับรถญี่ปุ่นเหมือนเดิม ทีนี้ คุณสามีเจอเหมือนกันครับพี่เนตร
อืม
ลักษณะคล้ายๆกันก็คือขับไปไหนก็จะมีคนทักว่ามากับใคร
อืม
สามีก็เอะใจและเริ่มหวิวๆแล้วว่า ทำไมมัน เหมือนกับที่ภรรยาโดนทักเลย
ครับ
แล้วจุดที่มันพีคที่สุดก็คือ สามีคิดว่า จะเอารถคันนี้ไปให้พระเจิมดีไหม เพราะว่าเอามาเนี่ยยังไม่เคยให้พระเจิมเลย
อืม
แล้วมันไม่มีรอยเจิมไม่มีอะไรก็เลยว่าไปให้พระเจิมดีกว่าจะได้สบายใจ ทั้งเราทั้งภรรยา ก็เลยไปวัดวัดหนึ่งครับอยู่ในกรุงเทพนี่แหละก็นิมนต์หลวงพ่อมาเจิมรถให้หน่อย หลวงพ่อท่านก็เริ่มเจิมตั้งแต่กระโปรงรถ เปิดรถมาขึ้นไปนั่งกำลังจะเจิมและ หลวงพ่อชักครับ
อืม
หลวงพ่อชักชักชัก
เหรอ
ตาตั้งเลยตาตั้งเลยแล้วก็โยนไอ้เนี่ยฮะโยน
เฮ้ย เออแป้ง
ไอ้ถ้ว
เออถ้วยอืมๆ
ยแป้งอะ ลงมา แล้วแกก็ได้สติแกก็กระโดดลงมาแล้วแกก็บอกผีหลอกผีหลอกผีหลอก
โอ๊ย
แล้วก็ไปเลยค่ะแล้วก็ไม่เจิมต่อเลย
ครับ
ทีนี้ สองสามีภรรยาก็มองหน้ากันสิครับว่า เออเอาไงต่อ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนึงแล้วมั้งก็เลยเอามานั่งกลับบ้านมานั่งคิดกันเอาไงดี
อืม
ตอนนั้น เพื่อนของคุณแพรเนี่ยก็เลย มาที่บ้าน แล้วก็มาคุยเรื่องเนี้ยกันว่าจะมีอาจารย์ที่ไหนช่วยได้บ้าง
ครับ
ก็เลยแนะนำผมมาแต่ผมยังติดคิวอื่นอยู่ซึ่งอาจจะต้องรอเวลาประมาณ7
อืมอืม เออ
วัน กว่าจะได้คุยกว่าจะได้นัดแนะ
นานนะอืม
นานนานเพราะว่าตอนนั้นคือเขาก็ไม่ได้บอกเขาแค่บอกจะดูดวงจะอะไรอย่างเงี้ยครับ เออก็ เขาก็บอกเวลา7 วันนั้นน่ะ ยิ่งใกล้ถึงที่จะได้คุยกับผมอ่ะคุณแพรยิ่งฝันแปลกๆซึ่งแกฝันว่า
อืม
แกจะนั่งรถคันเนี้ยแต่เป็นฝั่งคนนั่งนะครับแต่คนขับอ่ะเป็นผู้ชายหล่อๆเนียบๆ smart smart ขับรถคันนี้ให้แล้วพาไปเที่ยวหลายที่แต่ไม่ลงจากรถคือผ่านทะเลผ่านภูเขาผ่านอะไรเงี้ยแล้วก็จะบอกว่า ผมชอบคุณนะครับคุณแพรผมอยากอยู่กับคุณ เราอยู่ด้วยกันไหมผมอยากดูแลคุณอยาก take care คุณจะดูแลคุณไปถึงที่สุดเลยเราอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อืม
จนพอเริ่มใกล้ๆวันแบบนี้ครับก็เริ่ม ฝันเห็นผู้ชายคนนี้เริ่มแนบแน่นขึ้นเริ่มบอกรักเริ่มแบบชวนมาอยู่ด้วยอะไรด้วยแต่สิ่งที่น่ากลัวคือผู้ชายคนนี้จากที่หล่อๆอะครับ
อืม
ก็กลายเป็นคนที่มีสภาพเละไปหมดเลยฮะ
อื้อฮือ
แล้วก็ทุกคืนจะต้องสะดุ้งตื่นจากฝันเนี่ยแล้วก่อนที่จะมาคุยกับผมคืนนั้นน่ะสะดุ้งตื่นหนักแล้วก็ไม่ได้นอนเลย
อืม
คุณสามีก็ฝันเหมือนกันแต่ฝันกลับตาลปัตรกันครับ คุณสามีเนี่ยจะฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถเหมือนกันมีคนขับรถก็คือผู้ชายคนนี้เหมือนกันแต่คุณสามีฝันว่าผู้ชายคนนี้เป็นผีน่ากลัวตั้งแต่ วันแรก7 คืน
อืม
ตลอดคือโดนผีคนนี้หลอกตลอดในฝัน
ครับ
ซึ่งถ้า มองแล้วอะครับ มันน่าจะเป็น ว่ามันต้องมีแน่แหละทีนี้ก็เลยมาดูดวงคุณแพรดูคุณสามีแล้วก็ได้คุยกันเรื่องนี้ ก็เลยถามคุณแพรว่า รถคันนี้ ทะเบียนอะไร
อืม
รับมาจากไหนอะไรยังไงแล้วไม่มีประวัติใช่ไหมอะไรอย่างนี้เขาก็บอกไม่มียังไงก็ไม่มีเพราะว่าคนขายก็บอกว่าไม่มีประวัติของคนตายมีแต่ชนหนัก
อืม อืม
ชนหนักชนหนัก ด้านหน้าชนหนักมากแค่นั้นเอง ทีนี้ก็เลยว่างั้น วันพรุ่งนี้ขับรถคันนี้มาหาผมหน่อย
ครับ
มาที่คอนโดผมหน่อยคือตอนนั้นผมอยู่คอนโดแล้วมันช่วงนั้นมันก็
อืม
work from home ก็เลยมีเวลาเหมือนกับรับแขกก็เลยแบบนัดมาที่คอนโดมานั่งคุยกันที่คลับเฮาส์แล้วรถก็จอดอยู่ที่ตึก ทีนี้ก็เลยไปดูที่รถครับ รถคันนี้ ตอนแรกที่สัมผัสดูอะครับก็คือมีวิญญาณสถิตอยู่แหละแต่ ก็ลองไปดูว่าวิญญาณเนี้ยเป็นใครยังไง
อืม
สื่อสัมผัสได้ว่าเป็นผู้ชาย ทำบาร์โฮสฮะ
อ๋อ เป็นหนุ่มบาร์โฮสอืม
แล้ว เป็นหนุ่มบาร์โฮสหนุ่มหล่อหนุ่มบาร์โฮสซึ่งประสบอุบัติเหตุรถคันนี้เสียชีวิตในรถคันนี้
อืม
ไม่กี่ปีที่ผ่านมา
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ นึกถึงแล้วก็ รีรันกลับไป วิญญาณดวงเนี้ยเป็นวิญญาณที่ถูกดวงวิญญาณดวง หนึ่ง สังหาร
อ้าว
ถ้าพี่เนตรฟังเรื่องที่ผมเล่า ผูกพันจองเวร วิญญาณตำรวจที่สังหาร กิ๊กของเมียตัวเอง
เฮ้ย
หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มบาร์โฮสคนนี้ครับ
เฮ้ย เออ ก็คือแฟนเขามาเที่ยวบาร์โฮสแล้วก็มาติดหนุ่ม ก็เลยโดนร่างแหไปด้วยกับผู้ชายคนนี้
ใช่ ก็ ใช่ ใช่ครับเพราะ
เฮ้ย
ว่าแฟนเขาเนี่ย ไปซื้อรถคันนี้ให้หนุ่มคนนี้ขับ
อืม
หลังจากที่คุณตำรวจคนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้ววิญญาณก็แค้นมากก็เลยไปตามฆ่าคนนี้ ซึ่ง วิญญาณดวงเนี้ยก็ถูกเหมือนถูกสาปว่าให้ติดรถคันนี้อยู่ตลอดเลย
อืม โอ้น่ากลัวอืม
สรุปก็คือต้องเจรจากันนะครับเพราะว่า วิญญาณดวงเนี้ยเขาก็ห่วงรถคันนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นรถที่ คนที่เขารักอะซื้อให้ด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็มีจิตผูกพันอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายก็เลยคุยเคลียร์กันว่าเออยังไงเพราะว่า
อืม
ตอนเนี้ยมันไม่ใช่รถคุณแล้ว
ครับ
มันยังไงแล้วก็ควรจะไปดีกว่าไหม ซึ่งเขาก็ไม่ยอมไปครับ
อืม
ก็เลยต้องใช้วิธีการดึงดวงวิญญาณนั้นอะออกมา
อืม
ฝังหุ่นแล้วก็นำไปข้างนอก ส่วนรถก็ต้องทำการเจิมใหม่
อืม
ทีนี้ก็เลยต้องเจิมรถให้ใหม่ครับแล้วก็
ครับ
เรียกแม่ย่านางสถิต
เออ
ซึ่งตอนนี้เรื่องจบ
อืมอืม
แต่สิ่งที่ไม่จบคือคุณเชษฐ์โมโหมากว่าทำไมเต็นท์รถถึงโกหกเขาก็เลยขับรถคันเนี้ย ว่าจะไปขายคืนก็ไม่จะขายคืนดีไหมหรือยังไงแต่เขาบอกว่าเออไปคุยความจริงกันดีกว่าแกก็เลยไปคุยว่ารถคันนี้สรุปยังไงไหนบอกไม่มีคนเสียชีวิตเนี่ยไปดูมาเรียบร้อยแล้วมีคนเสียชีวิตแล้วมีคนเจอทั้งผมทั้งเบียร์เจอ เจ้าของเต็นท์ก็เลยบอกว่า เขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เออ อืม
ปั๊มหัวใจ จริงๆอ่ะปั๊มหัวใจได้แล้วตอนที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปเสียชีวิตอีกทีที่โรงพยาบาล พี่เนตรครับ
อืม
จริงๆจะเสียชีวิตคาที่แล้วแต่แค่ปั๊มร่างขึ้นมาได้เฉย
อืม อืมอืม เออ
เนี่ยครับก็เลยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นกับการซื้อรถมือสองก็มีประมาณนี้
ครับ อืม
แล้วพอเจอรถไปแล้วอะครับก็ทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติดวงวิญญาณดวงนี้ก็ได้รับการปลดปล่อยเรียบร้อยแล้วอะไม่มีปัญหาอะไร
อืม ครับ
แล้วก็รถคันนี้ก็เป็นรถที่ ให้โชคให้ลาภหลายๆอย่างกับครอบครัวของคุณเชษฐ์คุณแพร
เออ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแพรโทรมาบอกผมว่า
ครับ
อาจารย์คะเรื่องผีผู้ชายจบนะคะแต่ ลูกสาว เห็นผู้หญิงนั่งค่ะ
อ้าว เฮ้ย
ก็ถามว่าผู้หญิงนั่งยังไงแล้ว เป็นแบบไหนบอกเป็นผู้หญิงหน้าหวานๆสวยๆอะค่ะผมสบายด้วยแล้วก็หันหน้ามายิ้มยิ้มให้ลูกสาว
อืมอ๋อ เออเออเออ
ก็อ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกเทวดา
เออ เออ นะครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่เน
อ๋อ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับคือเรื่องรถนะครับเขารถเขาดีอยู่แล้วแหละเราไม่ได้ไปว่าอะไรเขาฮะแล้วก็จริงๆเจ้าของเต็นท์น่ะอาจจะว่าไปแล้วเนี่ยเขาก็ดีนะ เพราะว่าเขาก็พูดมาก่อนเลยว่ารถคันนี้เคยชนหนัก แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ไปถูกชะตารถคันนี้ อ่ะถ้าเป็นธรรมดาอย่างเราได้ยินอย่างนี้เราก็ต้องไม่ซื้อแล้วอ่ะอันดับแรกนะเพราะว่ารถเคยชนหนักมา
ครับ
อ่ะเป็นบางคนแค่รู้ว่าชนนิดนิดหน่อยหน่อยๆนี่ยังไม่ซื้อเลยแต่อันเนี้ยเขาก็บอกนะเขาก็ถือว่าเขาซื่อตรงนะที่บอกแต่เพียงแต่ว่าใครจะไปบอกหมดล่ะว่ารถคันนี้มีคนตายนะครับพี่ซื้อไหมครับอย่างเงี้ยคงไม่มีใครบอกหรอกนะฮะแต่ทีเนี้ยเขาบอกมาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยจะด้วยอะไรก็ไม่รู้เนาะมันอาจจะเป็นบุญเป็นกรรมสัมพันธ์กันทำให้ได้รถคันนี้มาแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ เออแถมพอดวงวิญญาณนี้หลุดออกไปเนี่ยรถคันนี้กลับให้โชคอีกเออนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เรื่องของรถมือสองเนี่ยมีเล่ากันไม่รู้จบรู้สิ้นนะอาจารย์
ครับ
ผมเองเนี่ยใช้รถมือสองมาทั้งชีวิต จริงๆผมไม่เคยขับรถใหม่เลยนะผมจะซื้อรถมือสองบ้านก็มือสองฮะรถก็มือสองแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันก็แล้วแต่โชคชะตาที่เราจะได้ประสบพบเจอแต่ก็ไม่ได้ค่อยได้เจออะไรไม่ได้มีอะไรนะครับก็ถือว่าปกติดีเพียงแต่ว่าเรา ผมจะถือเคล็ดอยู่อย่างหนึ่งอาจารย์ก็คือว่า เวลาที่ผมจะซื้อรถเนี่ย ผมก็จะ อัญเชิญแล้วกันเรียกว่าอัญเชิญแล้วกัน แม่ยานางรถที่มีบุญสัมพันธ์กับเราให้มาปกปักรักษารถคันนี้บอกทะเบียนบอกยี่ห้ออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลเรา แล้วผมเนี่ยเวลาที่ออกจากโชว์รูมมาเนี่ยผมจะเอาล้อรถเนี่ยไปแตะชนสักนิดนึง เป็นเคล็ด ไม่รู้นะใครทำไงไม่รู้แต่ผมทำอย่างนี้คือ เลี้ยวชนอะไรสักนิดนึงอ่ะไม่ได้ชนถึงขนาดว่าถลอกนะเอายางอ่ะไปถูสักนิดนึง แล้วก็หยุดแล้วก็จะบอกว่าชนแล้วนะ ต่อไปห้ามชนอีกนะ อันนี้ผมก็จะทำอย่างนั้น แล้วก็ไม่เกิดกับผมนะนอกจากว่าเขาจะมาจิ้มท้ายอะไรเงี้ยอันนี้มีบ้างแต่ว่าจะแบบขับไปชนเลยเนี่ยไม่มีฮะมันกลับแปรเปลี่ยนไปอาจารย์ก็คือแบบเวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ไหวเนี่ย มันก็มีอะไรบางอย่างทำกระตุ้นให้เรารู้สึกกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเห็นอาจารย์เล่าเรื่องรถมือสองนะครับ นี่คือเรื่องราวของ ท่านหนึ่งและกันที่เป็นลูกดวงสุดท้ายแล้วดวงวิญญาณนี้ก็ได้ถูกปลดปล่อยนะอาจารย์นะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี่แหละฮะประมาณนี้กับเรื่องเล่าทั้งหมดฮะ วันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอยากให้หลายๆคนนะครับเข้าไปติดตามในเพจอาจารย์แล้วกันนะครับชื่อเพจว่าอะไรอาจารย์
ครับ โหรามหาเทพครับผม
โหรามหาเทพนะครับก็ลองเข้าไปนะครับใครที่มีปัญหาอะไรยังไงก็ลองไปปรึกษาอาจารย์เบญแล้วกันนะครับท่านเป็นเกี่ยวกับสายเทพโดยตรง มีพระพิฆเนศมี พระแม่ต่างๆก็ลองไปปรึกษาดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆอาจารย์เบญนะครับเดี๋ยวรอเรื่องต่อไปนะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับพี่เนตรขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ